สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องนี้ช่องพาทัวร์ เป็นช่องที่อัปเดตจากช่อง ต้อม ปลูกผักสวนครัว Garden Plants วันนี้ก็จะมาพาอัปเดตหน้าบ้าน นี่ เดี๋ยวเราจะเริ่มจาก ตรงนี้ดีกว่า เริ่มจากตรงนี้มุมนี้ นี่ เอาหม่องนี้เลยดีกว่าเอาเอาหม่องของพี่หนุ่ยด้วย <laughs> อันนี้ของพี่หนุ่ยเพื่อนบ้านเราเห็นไหมงามไหมงามไหมดูสิดูสิ เห็นไหม นี่เราตัดกิ่งของพี่หนุ่ยไปปักชำนะเขาแตกใหม่เต็มไปหมดเลยนะ มะเขือพวง นี่มะเขือพวงพี่หนุ่ยงามเชียว ตอนแรกเขาจะโทรมๆใช่ป่ะเขาจะแบบใบลงใบเหลืองใบเหี่ยวอะไรเงี้ย เราก็ตัดโอ้โหเอาติดดอกดีจังเลยดูสิเนี่ย ดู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  โอ้ยพอตัดแต่งแล้วติดดอกออกผลดีจริงๆเลย เนี่ย เอาเม็ดเข้าไปปลูกได้แล้วเดี๋ยวก่อน ตัดกิ่งปักชำมาง่ายสุดละ เม็ดก็ปลูกได้นะถ้าเกิดแก่ๆ เห็นไหม เนี่ย เม็ดเขาก็เพาะได้แล้วนะ ไปโรยไว้ดีกว่า หมกไว้ตรงนี้ อ่ะหมกไว้ ไหน สะบัดสะบัดสะบัด อ่ะฝังฝังไว้เดี๋ยวก็ติด <laughs> หน้าฝนด้วยเดี๋ยวก็ติด อันนี้อะไรมาฝังไว้นะ จำไม่ได้ ผักเป็ดผักเป็ด เออนี่ เม็ดของ ผักปลัง อ่อมแซบเราก็มีผักเป็ดญี่ปุ่นเราก็มี ตัดกิ่งปักชำได้แล้ว อันนี้ปลูกไว้ให้เพื่อนบ้าน อ่อมแซบนี่ดีมากเลยนะ อ่อมแซบตำลึงหวานเบญจรงค์ห้าสี หรือบุษบาริมทาง กินดีมีประโยชน์มากๆเลยรสชาติเขาคล้ายๆกับตำลึงเถานะ ดอกเขามีรสหวานในตัวกินได้เหมือนดอกอัญชันเลย เด็ดดอกเนี้ยไปกินกับน้ำพริกจะติดใจนะคะเออ อันนี้ต้นสะเดามัน สะเดามัน ยอดเอาไปกินกับ น้ำพริก อร่อย ผักเป็ดญี่ปุ่นนี่ก็ ตัดปักชำได้เลยเนี่ย เนี่ย เด็ดใบไปกิน เอาใบไปกิน ติดง่าย อยากให้ปลูกมากเลย ผักเป็ดญี่ปุ่นนี่อยากให้ปลูกมากๆ มีกินตลอดอะไม่อด ไม่ว่าจะไป จะมีวิกฤตเศรษฐกิจอะไรก็แล้วแต่เราสามารถ นี่ตัดไปทิ่มๆนี่ เดี๋ยวก็จะเกิด เห็นไหม นี่ก็ทิ่มไว้ เดี๋ยวก็เกิด รดน้ำเช้าเย็น มะละกอเอาเม็ดมาโรยๆไว้ ติดอยู่ นี่ก็ติดดอกแล้ว นี่ มะเฟืองหวาน นันเถาเว่ยพี่หมูเพื่อนบ้านเรานู่น อยู่ในซอยสี่อ่ะ ซอยเดียวเราเอามาให้ เราก็เด็ดยอดไปกิน เอาใบไปทำยา ทำน้ำหมัก ทำน้ำหมักเพื่อไล่แมลง โดยที่เราเอาทั้งหนานเฉาเว่ยตัดทั้งก้านทั้งกิ่งเนี่ยสับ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  แล้วก็ เอ่อสะเดา อะไรที่ขมขมอ่ะ ทุกอย่างพืชทุกอย่างที่ขมขมอ่ะอังกาบหนูเงี้ย ทองพันช่างเงี้ยเอามารวมๆกัน แล้วก็หมัก เอามารวมกันให้ได้สามกิโล น้ำตาลทรายหนึ่งกิโล แล้วหมักไว้เดือนนึงเลย นั่นแหละ เอาไปใช้รดน้ำต้นไม้ได้ด้วยนะ บำรุงต้นไม้ได้ด้วยนะ แล้วก็กรองเอามาฉีดพ่นไล่แมลงก็ได้ นี่ต้นอะไรมะนาวหรือส้มหรืออะไรสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้เนี่ย เราจำไม่ได้ต้องรอก่อน เพราะเราเป็นคนที่ปลูกนู่นปลูกนี่ เอาเม็ดมาโรยไว้มั่ง แล้วก็ลืม ปลูกกินเองไง เราก็ไม่ค่อยได้จดได้จำ รู้แต่ว่าทุกอย่างที่เราปลูกจะต้องกินได้แค่นั้นเอง ทุกอย่างที่เราปลูกหน้าบ้านนี่กินได้หมดเลย ไม่มีต้นไหนกินไม่ได้โอ้บรรยากาศดี หมู่บ้านเรานี่เป็นหมู่บ้านที่แบบ สุดยอดมากเลย สงบ มีการจัดการบริหารที่ดี ผู้จัดการเอสเราก็สุดยอด ขยัน ขยัน อือหือ เป็นไง มะม่วง ต้นนี้น่าจะเป็นมะม่วงอกร่องแน่นอน จริงๆเราเคยตัดเขาเป็นจนกุดเลยนะ เราก็นึกว่าเขาจะไม่โตนะ แต่สุดท้ายเขาก็โต เพราะรากเขาแข็งแรงแล้วก็ติดผลมาให้เรากิน พอกินปุ๊บเราก็รู้เลยว่าเป็นอกร่อง นี่ <laughs> ดีใจที่เขายังไม่ตายนะจ๊ะ มะยงชิด ดีใจมากๆเลย เลยตัดกิ่งนู่นนี่ที่จะบังแดดเขาออกไป กล้วยกล้วย จนจะได้กินแล้วกล้วยน้ำว้า คะน้าเม็กซิโกนี่เราก็ตัดออกหมดเลยนะ เห็นไหม ตัดออก เอาไปปักชำ เอาไปกิน เพื่อที่จะได้ ไม่บังต้นมะยงชิด ตอนนี้จะหล่อเลี้ยงต้นมะยงชิดไว้ ลืมแนะนำตัว อันนี้ก็ตัด แต่งออกไปละ ต้นยอ มะยม ตอนแรก เอ่อ เห็นป่ะ เนี่ย คะน้าเม็กซิโก มะละกอกินใบ หรือต้นผงชูรส สวัสดีจ้าพี่หนุ่ย ทักทายเพื่อนบ้านหน่อย พี่หนุ่ยตะโกนสวัสดีตั้งแต่ในบ้านนะ เราอยู่หน้าบ้าน <laughs> นี่ ตอนแรกเขาสูงเป็นกำแพงเลยนะ ใครอยากจะทำรั้ว รั้วกินได้เนี่ย ก็เนี่ยแหละ ปลูกพวกคะน้าเม็กซิโกเนี่ยกินได้ เป็นรั้วได้ด้วย นู่น จะได้กินแล้ว นั่น จะได้กินแล้ว กล้วยกล้วยกล้วยน้ำว้า นี่พุทรานมสด คาดว่าน่าจะใช่ เพราะเราเป็นคนที่แบบกินอะไรก็แล้วแต่ที่มีเมล็ดเนี่ย เราจะเอามาหมักมาหมกไว้มาฝังไว้เนี่ย แล้วเราก็มั่นใจได้แล้วว่าต้นนี้คือพุทรานมสด <laughs> เราก็จะมีพุทรานมสดกิน ทีนี้ก็รอรอวันว่าเขาจะโตได้แค่ไหนแค่นั้นเอง ปลูกอยู่ใกล้ๆต้นกล้วยเนี่ยรับรองได้ คือเขาจะได้สารอาหาร ไปด้วย อืม ชะอมนี่เราตัดไว้นะนู่นก็ตัด ตัดอะไรก็แล้วแต่มาหมกหมกไว้ทำปุ๋ย ชะอมเนี่ยเป็นอะไรที่ เนี่ยเราตัดกิ่ง ตัดตัดเนี่ย สองต้นเนี้ยสามต้นเนี้ย เราตัดเอาไปกิ่งไปปักชำไว้นะ เนี่ยกิ่งแบบเนี้ย ตัดแล้วเอาปักชำ ติดติดหมดเลย เนี่ยกิ่งแบบเนี้ย เอาไปจิ้มไว้ลงดินเนี่ย ติดหมดเลย เนี่ยพอตัดเสร็จแล้วเขาก็จะแตกยอดมาเนี่ย แตกยอดมาให้เรากินอีกแล้ว นะ นี่มะม่วงอะไร ไม่รู้ปลูกไปเรื่อย ชอบกินมะม่วง เหลืออยู่ลูก ติดอยู่ลูก อะฮะ ชะอม นี่ เดี๋ยวเราก็จะได้กินแล้ว ขนุนขนุนขนุน แต่ต้นของเรายังไม่ดก เพราะเราไปคอยตัดแต่งกิ่งเขาไง แล้วกินยอดยอดขนุน นี่ยอดขนุน เห็นต้นขนุนจะต้องนึกถึงบักไก่เพื่อนเรา ฮ่า กินยอดขนุนแล้วอร่อยจริงๆนะกับส้มตำนี่สุดยอดมากเลยนะ เราต้องพูดถึงบักไก่เพื่อนเราสมัยเรียนเทคนิคปทุมนั่นแหละ เป็นคนแนะนำบอกให้เด็ดยอดขนุนมากิน กับส้มตำแล้วจะติดใจ โอ้โหอร่อยจริงๆ แล้วทีนี้ ตอนนี้เราก็ปลูก เอ่อเอาเม็ดขนุนไปลงไว้เพียบเลย เพื่อที่กินยอดขนุน <laughs> คอยดูกันแล้วกัน นี่หม่อน หม่อนเชียงใหม่ของพี่หนุ่ย มอมรีเขาตาเที่ยงแอดนครพนม ช่องเดโชสุขอิน โฆษณาให้น้องหนวดก่อน สองตายายขยันทำงานจริงๆ ไม่เป็นไร แล้วก็คอยโฆษณาให้น้องหนวด อุ้ยบรรยากาศดีแท้ เช้าเช้านี่บรรยากาศดีมากเลย สุดยอด เลยเลยเลยมาหน่อย อันนี้มะม่วง อะไรไม่แน่ใจแต่เคยเก็บไปกินเรียบร้อย แล้วตอนแรกนึกว่าจะไม่ติดลูกนะ เขา บ้าใบนะ เดี๋ยวเราจะตัดเขานะ เดี๋ยวเราจะตัดกิ่งมะม่วงออก ทำปุ๋ยหมักให้หมด อืม นู่นอาเฮียเรา อาเฮียเราปลูก ปลูกต้นไม้ที่ระเบียงแล้วเห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวกัน นี่ เอาซูมให้หน่อย เอ๊ เดี๋ยวเราจะให้อาเฮียเราถ่าย เดี๋ยวเราขึ้นไปถ่ายเองก็ได้ อาเฮียเราเขาจะ ปลูก ไว้บังแดดไง เพราะช่วงกลางวันจะร้อนมาก เออ นะ ปลูกต้นไม้บังแดด ก็เมื่อก่อนตอนทำงาน ทำงานไม่ได้สนใจนะปิดตลอดใช่ไหมตอนนี้เกษียณแล้วก็เปิดระบายห้อง แล้วพออยู่ พออยู่บ้านก็รู้สึกเลยว่าร้อนมาก ก็เลยหาต้นไม้บัง ดีนะเรามีต้นไม้เยอะ ไม่ <laughs> ต้องไปหาซื้อที่ไหน นี่ นี่ภูมิใจเสนอมากเลย ถ่ายเก็บไว้ก่อน ผักปลังที่เราเพาะจากเมล็ด งามมากเลย ดูสิ ดูความงามของเขาสิ งามไหม งามจริงๆ งามสุดๆ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราจะต้องเอาไปลงอีกช่องนึง อุ้ยอวบดีจริงๆ อวบมาก อวบดี อวบจริงๆ อวบสุดๆ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราก็จะ ตัดทำกับข้าว เอาไปแกงส้ม งามจริงๆนี่ด้วย ในนี้ก็มี เอ่อธงเทงธงเทง เนี่ย แล้วก็ผักปลังแดงเออไม่ใช่ผักปลังแดง ผักโขมแดง แน่นเลย อยู่กันแน่นเลยนี่ก็มะเขือ โอ้ย คนจดมิเตอร์แหวกแหวกเข้ามานะ <laughs> ให้แหวกแหวกเข้ามา กะเพราโหระพาเต็มไปหมดเลยนี่ นี่กะเพรา กะเพรากะเพรา กะเพราอ่ะเด็ดก่อนเขาจะได้แตกเป็นพุ่มๆ กระเพราต้องเด็ดเขาจะได้แตกเป็นพุ่มๆเขาจะได้แตกเป็นสองกิ่งเห็นไหม ให้เขาแตกออกมาเป็นพุ่มๆโหระพา โอ้ยขอแหวกหน่อย โหระพาโหระพา สวยงาม สวยงามดีจริงๆ เอาแหละ พาทัวร์ ช่องนี้พาทัวร์ผักสวนครัวแล้วอัปเดตจากช่องนู้นด้วย ขอบคุณที่รับชมนะคะ